สวัสดีครับ มเงยระอาว นำเสนอโดย Amon Singwon ครับ เรายังอยู่ในบทการผันพยัญชนะกับสระภาษามอญครับ มาเรียนวรรคจะกันครับ
ปอมกอยป้องแม่อโคโมนเปียนกอสวอปวดตระ การผันพยัญชนะกับสระภาษามอญอย่างละเอียด จอจาน จ้า จ้า จี้ จ้อย จี้ จ้อย จื้อ เจ้า จื้อ เจ้า จี้ จ้อ เจ้า เจ้า จอม จ้าชอฉิง ชะ ชา ชี ช่อย ชี ช่อย ชื่อ เช่า ชื่อ เช่า ชื่อ ชั่ว เช่า เช่า ช่อม ชะชอช้าง เจีย เจีย จี จี จือ จือ เจย จัว จู เจีย จอม เจียชอกระเชอ เชีย เชีย เชย เชย เฉอ เชอ เชย ชัว ชู เชีย ชอม เชียยอหญิง เงีย เงีย เงย เงย เงือ เงือ เย ยัว โย เงีย ยอม เงีย มาดูคำแปลนะครับ ไอตัวจ้าเนี่ยสามารถอ่านได้อยู่หลายเสียงนะครับ ถ้าแปลว่ากินเนี่ยต้องอ่านว่า เจี๊ย หรือจื้อ หรือเชี่ย แปลว่ากินถ้าอ่านว่าจ๊ะแปลว่าเริ่ม จี้ แปลว่า คึกคัก จื้อ แปลว่า ร่วมทุน จื้อ แปลว่าตั้ง เจ้า แปลว่าเหา เจ้า ตัวนี้ทับศัพท์ เจ้า เจ้า แปลว่ากลับ จ้อง แปลว่าลองทดลอง จ้า แปลว่า หลัง หรือค้าน ชื่อหรือเช่า แปลว่าไม้ เช่า แปลว่าสาปแช่ง เช่า แปลว่าคู่ เจีย แปลว่า ตาข่าย ตาข่ายดักปลา จี แปลว่าหลากหลาย จือ แปลว่าพัก จว แปลว่าวิริยะ ความพยายาม เจีย แปลว่า อาการก่อนตาย เจีย แปลว่าส่าง เงย แปลว่านิดหน่อย เงย แปลว่าพร้อมกัน เงีย แปลว่าเขา